สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่กับผมช่องอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับ วันนี้เอ้ยอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาดัน rank 2เกม EP ที่1นะครับคือวันนี้ผมก็จะดัน rank 2เกมก็คือทำเป็น EP ไว้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับผมก็อยู่ rank Diamond 3นะครับผม ครับก็วันนี้ผมจะเอา skill เด็ก rank ไปอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวมาดู skill ที่ว่า skill เด็ก rank เนี่ยจะสามารถเก็บได้กี่ kill แล้วก็จะสามารถดันคะแนนไปถึง ตรงกลางได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือ rank ผมตกมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยมาดันใหม่นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะสามารถดันได้หรือเปล่า Let's go ก็วันนี้เราก็มาลงที่ map ทะเลทรายนะครับ ตรงสะพานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเก็บของตอนนี้ครับเราก็เจอแม็ก7แล้วนะครับผมลงมานะครับ เก็บของเจอปืนคู่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไป เข้าข้างในสภากันเลยนะครับผมนี่ครับเจอขวานนะครับ แต่ผมไม่เก็บนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนนะครับ เจอสกา1นะครับ แต่ไม่ได้อัพนะครับ มันสกา1อยู่แล้วนะครับ ผมแล้วก็ เจอไอที่ไอกราฟ EP อ่ะEP นะครับผมแล้วก็เจอปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นปืนที่มันแรงมากๆนะครับ แรงพอกับ AK ครับ ถ้า ไอ้นี้เล่นนะครับ ตอนนี้ครับผมก็มาแลกโก้ผมก็เอา ไอ้ scope 4มานะครับ ใส่ปืนคู่นะครับ แล้วก็จะเอา กระขอมาครับเผื่อเจอแบบไอ้ปืนยิงกระขอนะครับผม แล้วผมก็มาเคลียร์บ้านตรงแถวแถวสะพานนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในชั้น2ครับ เจอปืนผู้เยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่เก็บนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาเคลียร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันอยู่ติดกับสะพานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะมาบ้านสองหลังนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ ถ้าลงตรงนี้อาจเจอ AK นะครับ AK ของแรงนะครับ ตอนนี้ครับ ไม่รู้ว่า AK คนอื่นน่าจะแรงพอๆกับผมหรือเปล่านะครับ ผมใช้ skill rank นะครับ ของ rank เนี่ยโคตรแรงเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่า คนอื่นจะคิดยังไงกับผมนะครับแต่สำหรับผมคือมันแรงมาก ตอนนี้ครับก่อนที่จะเข้าชายหาดนะครับ ผมก็ไปเอาหมวกมาก่อนแล้วก็มาเก็บของนิดหน่อยก่อนจะเข้าไปนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงลาหน้าชายหาดแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปในนั้นกัน ตอนนี้ครับผมก็มาส่องตรงไอ้ป้อมตรงนั้นนะครับ ผมซึ่งเป็นป้อมตรงกลางชายหาดเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปส่องดูว่ามันมีคนอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีนะผมก็ได้ขึ้นไป ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วนะครับชม เราก็เจอคนอีกนะครับ คนอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งมองไม่เห็นผมอยู่แล้ว เขาโดดลงมานะครับ แล้วก็เขาก็วิ่งหนีแต่วิ่งหนีเสร็จผมไม่ได้ครับเกาะไก่สักก่อนนะครับโดน AK ผมรวบไปนะครับผม แต่ตรงนี้เจออีกตัวหนึ่งนะครับ ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รอด AK ผมเช่นกันนะครับ ผมโดนผมไปแล้วนะครับ ก็ผมมาฝั่งนี้ครับเพื่อจะยิงได้ง่ายขึ้นแล้วก็โดนสอยหัวไปเรียบร้อยเลยครับผม
Double kill.
ครับสำหรับ AK แรงนะครับตัวนี้นะครับผม AK ไฟ มันคือปืน AK ไฟนะครับคุณผู้ชมครับเป็น ปืนที่แบบ ซื้อในแรงก็ได้ถาวรมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่าซื้อประจำเลย น่าจะวันละ50มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับผมแล้วผมก็เก็บเหรียญเรื่อยๆนะครับผม แต่จากนั้นผมก็มาแลกตู้นะครับผมก็ได้ซื้อชิปไอวอลไปนะครับผมเพื่อจะได้ไอวอลมาเยอะๆนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อชุดเกราะ3ไปด้วยนะครับผมเพื่อได้แบบถึกๆหน่อยครับ แล้วผมก็เจอคนที่คลังแสงนะครับคราวนี้ครับผมก็เจอ2ตัวเลยนะครับผมอยู่บนคลังแสง ตอนนี้ครับผมก็ส่องศัตรูนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนดีกว่า แล้วตอนนี้ครับผมส่องกับศัตรูนะครับน่าจะอยู่ตรงไอวอลอย่างแน่นอนนะครับผมรู้เลยนะครับว่า
กำลังยึดคลังแสง
ปูที่วิ่งมาเนี่ยอาจจะขึ้นไอ้ตรงหลังคา ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไอวอลมันกำลังยิงเพื่อนผมอยู่นะ ยิงเจาะยิงเรียกก่อนลุกขึ้นมาแล้วครับแต่ว่ายิงได้ง่ายขึ้นแต่ตอนนี้ผมกดสโคปไม่โดนนะครับผม กำลังยิงไอ้นี่ใช่ไหมแต่ว่ากระสุนเนี่ยมันไม่ตรงนะฮะ AK นะข้อเสีย ทุกคนนะครับผมควรจะให้เอาลอร่ามาดีกว่านะครับเพราะว่า เราได้เล่นปืนหลักก็คือ AK กับ ฟาร์มาสมันตรงอยู่แล้วหลายกระสุนนะแต่ว่าไอ้พวกที่มันไม่ตรงเนี่ยก็คือ AK นะครับต้องเอามาด้วยนะครับผมลอร่าเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยนะครับผม ก่อนที่ผมจะเข้าวงนะครับผมก็ไปเนี่ยเน็ตผมปิงมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ใกล้วอลไม่ติดเพราะเกมแพ้ก็เพราะอย่างนี้เลยครับเน็ตปิงมากเกิน200นะครับ9ขีดเอ้ยใช่ดิ เกิน200เลยครับ ก็ปิง900ครับปิงแดงเลยครับผมตอนนี้ผมก็หนีเข้าวงแต่ว่าผมโดนสกรูที่ไหนก็ไม่รู้รั่วไปก่อนเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูคนนี้กันนะครับจังหวะนี้ครับมีคนวิ่งมานะครับผม แล้วเพื่อนก็แอบอยู่เคลลี่จัดการไปเรียบร้อยเลยครับผมเคลลี่ซ้ำศพคนนั้นไปนะครับผมแล้วก็ มีคนเปิด ไฟสัญญาณนะครับผมเคลลี่วิ่งมาแล้วครับจังหวะนี้ครับเคลลี่วิ่งมาแล้วเพื่อนครับก็ยิงสอยหลังเข้าไปนะครับแตกไปหนึ่งครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเพื่อนผมก็ใกล้วอใช่ไหมครับใกล้วอหลังจากนั้นเนี่ยก็โดน ใกล้วออีกทีนะครับหลังจากนั้นก็โดนระเบิด ฝ่ายของข้าไปนะครับผมที่อยู่บนจานดาวเทียมนะครับ ตอนนี้ครับคะแนนแรงค์ผมเนี่ยบวก23นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เข้าสู่เกมที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมก็มาลงที่ค่าย น่าจะเป็นค่ายทหารนะครับ ตรงกลาง map นะครับเป็น map นิคมรกร้างนะครับตอนนี้ผมก็ลงมากับตัวละครทัศยะนะครับผมแล้วผมก็ได้ฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆนะครับผม จนผมเนี่ยได้ไปเคลียร์กรงบ้านค่ายวงฟ้าเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาเคลียร์บ้านวงฟ้า ใกล้ๆวงฟ้านะครับผม ตอนนี้ผมก็เคลียร์กันเรื่อยๆครับเก็บของไปนะครับผม ตอนนี้ครับผมก็ยันไปเคลียร์ตรงนู้นกันดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนู้นเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งอยู่นะครับผม ตอนนี้ครับผมก็เจอสกรูแล้วนะครับเหลือ1ตัวนะครับผมก็กั้งไอ้วอลไปนะครับผม ไม่มีอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็ไปหลบหลังกำแพงนะครับผมกลัวสกรูวิ่งมาเหมือนกัน กลัว จะโดนสอยนะครับ ตอนนี้คือผมก็ได้มาบ้านนี้นะครับอยู่ติดกับค่ายอาหารนะครับซึ่งผมก็มาฟาร์มข้างบน มีข้างบนมี2ชั้นนะครับผม เนี่ยตอนนี้ครับเพื่อนก็ได้กลายหมดตี้ไปแล้วนะครับซึ่งผมกำลังเดินทางไปชุบเพื่อนนะครับผมกำลังเดินทางไปท่าเรือนะครับ ถ้าจะไปชุบไอ้ตรง สถานีรถไฟเนี่ยมันต้องแบบติดวงฟ้าสกูอาจจะมาเห็นก็ได้นะครับว่าเรามาชุบนะครับต้องไปชุบที่ท่าเรือนะครับผม ตอนนี้คือแบบ นั่งเจอสกูนะครับผมมองอยู่นะครับเห็นแล้วนะครับ นั้นผมก็ใช้ปืนไรเฟิล sniper ยิงไปเลยนะครับผมแตกไปสวยแตกหนึ่งนะครับผม และมีหลายตัวเลยมีหลายตัวด้วยนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็เลยทำการยิงเรียกไปนะครับผมเพื่อให้เขาออกมานะครับผม ตอนนี้ครับผมก็ได้เข้าบ้านนี้ไปนะครับเพื่อจะไปเก็บของนะครับเพราะว่ากระสุนตอนนี้นะครับเหลือ87แม็กซึ่งไม่พออย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับผมนี่ไม่พอแล้วนะ แล้วผมก็มาตรงนี้นะครับแล้วผมก็มาถนนตรงกลางนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปตรงก้อนหินตรงนั้นนะครับเพื่อจะไปส่องกับโกนะครับอันนี้ผมก็มีตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีน่าจะเป็นตี้เดียวกันนะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับแล้วถ้าเป็นตี้เดียวกันเนี่ยเขาอาจจะทุบ ไอวอลแล้วนะครับผมแต่นี่มันไม่ใช่น่าจะเป็นตี้เดียวกันแน่นอนนะครับผม ผมเลยนะครับเก็บไป2คนนะครับผม ตอนนี้ครับผมก็กำลังดูสกรูนะครับผมก็เก็บไป3แล้วนะครับผมตอนนี้ ครับ ตอนนี้นะครับสกรูนะครับ หาผมไม่เจอนะครับผมตอนนี้ครับเหมือนสกรูคนหนึ่งนะครับจะหาผมเจอแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาหลบหลังต้นไม้นะครับผมเห็นใต้วอลแล้วนะครับตอนนี้ครับสกรูน่าจะอยู่หลังไอ้วอลนะครับผม เห็นมันมีคนเดินมาอยู่นะครับผมเห็นแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็จะถอยดีกว่านะครับผม เพราะว่าต้อง save คะแนน rank ให้มากที่สุดนะครับผมถ้าไม่ save นี่เราจะเสียไปเลยนะครับผม แล้วผมก็มาซุ่มตรงบ้านใหญ่นะครับ บ้านใหญ่คือสถานีรถไฟนั่นเองนะครับ โอ้ผมจะเรียกบ้านใหญ่ดีกว่านะครับผม แต่ตอนนี้มีคนยิงผมนะครับ ผมก็ตั้งไอวอลไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าเน็ตปิงมากเลยนะครับผม คะแนนแรงค์ผมก็บวก15นะครับผมโอ้โหถือว่าน้อยตาที่แล้วมากเลยนะครับ ถ้าให้บวกเยอะกว่านี้ผมขอแนะนำไอ้ปืนฮิวดีกว่านะครับ มันบวก ก็วันนี้ผมขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่จริงเนี่ยผมก็จะอัด3เกมนะครับ แต่ว่าอีกเกมหนึ่งมันอัดไม่ได้ครับ เพราะว่าเมมเต็มนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ